ไปสงขลากันต่อค่ะมีคนร้องเรียนไปยังตำรวจนะคะว่ามีพระรูปหนึ่งชื่อหลวงไก่หลวงไก่เนี่ยตกค่ำเป็นไม่ได้ขับเก๋งออกจากวัดถอดจีวรแล้วใส่ชุดฆราวาสพาสาวไปนั่งกินเหล้านี่เลยตำรวจขับรถตามเลยค่ะเป็นตำรวจชุดสืบสวนกับตำรวจปราบปรามยาเสพติดสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลาขับตามหลวงไก่มารถคันนี้ค่ะพระรัชพลอินทศรพระลูกวัดของวัดโคกสมานคุณที่หาดใหญ่
ลองไก่ ไก่ อะ เออ
ที่สุดแล้ว
อืม
จับกุมตัวได้นะคะ
เราเป็นพระถูกไหมเราบวชอยู่ถูกไหม
ท่านผู้ชม
เราบวชอยู่ใช่ไหม
ตอนจับเนี่ยแต่งตัวเป็นฆราวาสใช่ไหมคะ
เออแล้วทำไมทำแบบนี้
อืม
แต่ค้นในรถ
ถามดิ
มีผ้าสบงมีจีวรนี่นี่แล้วก็มี
เออมัน
ถุงยางอนามัย
ไม่ใช่ผู้หญิงไปดู
โอ้
นี่ค่ะ
ดูพี่โค้ดไป
โหขนาดเบลอดูยังรู้เลยดูเร็กซ์
นะใช่ แล้วในรถก็มีผู้หญิงอยู่ด้วยค่ะคือมันไม่ใช่แค่ว่าขับออกไปจากวัดปุ๊บแล้วจับเลยเดี๋ยวมันจะไม่ชัดเจนค่ะพี่ไก่
ครับ
ตำรวจเนี่ยติดตามไปตลอดเลยนะคะตั้งแต่หนึ่งทุ่มเมื่อคืนนี้ ในภาพเมื่อกี้นะคะก็คือขับรถตามไปก่อนดูซิไปไหนพระรัชพลหรือหลวงไก่เนี่ยขับเก๋งคันนี้ออกไปออกจากวัดแล้วก็ไปรับสาวก่อนพอรับสาวเสร็จขับมุ่งหน้าไปยังพื้นที่อำเภอเมืองสงขลาอยู่หยุดแวะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อเป็นผู้หญิงที่ลงจากรถเข้าไปซื้อของในร้านนะคะซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ออกมาเสร็จแล้วก็พากันไปที่ริมชายหาดชลาทัศน์จอดรถแล้วก็ลงไปดื่มกินกันริมชายหาดอย่างมีความสุขตำรวจรอนะ
ลองไก่ ไก่ เออ อืม เราเป็นพระถูกไหมเราบวชอยู่ถูกไหม เราบวชอยู่ใช่ไหม เออแล้วทำไมทำแบบนี้
ครับ
รอจนเขาดื่มกินกันริมชายหาดอย่างมีความสุข
ทำไมทำแบบนี้ เราอยู่ในศาสนา
แล้วพอกลับมาที่รถถึงค่อยจับถึง
เออแล้วแล้ว
จะได้
ค่อยเป็นภาพนี้
เพื่ออะไรกินข้าววัดกินข้าวชาว
หลักฐานมันจะได้ชัดๆ
อ่ะฟังเสียงช่วงนี้หน่อยนะคะ
บ้านอยู่ไหม ไม่มี เราบวชอยู่ถูกไหม เราบวชอยู่ใช่ไหมเออแล้วทำไมทำแบบนี้เราอยู่ในศาสนา เออแล้วแล้วเพื่ออะไรกินข้าววัดกินข้าวชาวบ้านอยู่ เรารู้ไหมเขาเป็นพระ ฮะรู้ไหมเขารู้ไหม รู้เออเป็นจีวรที่ไหนพี่ถามดิ แล้วผู้หญิงที่ไหน ฮะ อะไรนะ อะไรนะ
แม่
ผู้หญิงก็รู้ว่าเป็นพระ
จีวรอยู่ไหน
โถ
จีวรอยู่
งานนี้ก็สึกอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
อ่าแล้ว